เราไปเห็นตามประเทศต่างๆเนี่ยยิ่งถ้าเกิดเป็นประเทศที่เขาแข่งขันกันมากๆแบบเมืองจีน ญี่ปุ่นก็ดีเกาหลีก็ดีเขาก็จะไม่ไม่ไม่ทำอย่างนั้นเขาจะมีช่วงระยะเวลาของเขาถ้าสมมุติว่าเป็นช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเขาก็จะไม่ทำอย่างนั้นเลยก็คือเขาจะต้องทำของเขาไปคือเขามีความมุ่งหมายว่าเขาจะไปทำงานเขาต้องไปทำงานแต่ถ้าคนไทยถึงแม้ว่าจะไปทำงานแต่เมื่อไหร่เห็นคนเดือดร้อนคนตาบอดยังมีเวลาขอช่วยก็ยังช่วยได้ก็เลยจะบอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธดังนั้นคนไทยใจดีอยู่แล้วอะค่ะ ก็จะบอกว่าไทยจีนว่าบุคเคียวเดสคาราเอ่อไทยจีนว่า優しいแล้วก็เอ่อ <laughs> 外国人はเอ่อ <laughs> 助けてあ外国人を助けてタイ人のดังนั้นก็เลย <laughs> ก็จะบอกว่า ก็คือเป็นเมืองพุทธไทยไทยは仏教です。ですから。ありがとうございました。
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อาจจะมีลักษณะเด่นๆของอาสาสมัครในไทยหลายอย่างนะที่ คุณมายุสนใจ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมเองเคยไปญี่ปุ่นก็มีหลายเรื่องนะในญี่ปุ่นที่เป็นเรื่องงานอาสาสมัครที่น่าสนใจมาก เอาไว้เรามาทำเวิร์กช็อปแลกเปลี่ยนกันนะ <laughs> เป็นเรื่องที่เพื่อจะขยายเครือข่ายอาสาสมัครให้ ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับนะมีอะไรน่าสนใจเยอะนะครับ ไว้เราแลกเปลี่ยนกันครับนะ
ครับผมชื่อทิวาครับเป็นผู้ใช้บริการแล้วก็เป็นผู้จัดรายการทางทีวีเรดิโอด้วยครับ คือมีบริการเอ่ออย่างข่าวออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับมีหนังสือพิมพ์ออนไลน์บางฉบับเนี่ย ที่ณปัจจุบันนี้เนี่ยไม่มีการ อัปเดตข่าวเกิดขึ้นแล้วอย่างเช่นดาราเดลี่นะครับ เอ่อทีนี้ก็เลยอยากจะถามว่า ถ้าไม่มีการอัปเดตหนังสือพิมพ์ฉบับนี้แล้วเนี่ย จะ ทำยังไงต่อไปครับหมายถึงว่าจะ เอาหนังสือพิมพ์นี้ลบไปแล้วก็มีหนังสือพิมพ์ฉบับอื่นมาทดแทน หรือว่าจะ เอ่อรอให้มีบุคลากรเพิ่มเติมก่อนแล้วค่อยมา เอ่อจัดการกับเอ่อหนังสือพิมพ์ฉบับนี้อย่างดาราเดลี่ต่อไปมาอัปเดตต่อไปในทำนองนี้นะครับขอบคุณครับ
ก็ จะพูดถึงตัวพี่กิตนะครับ
ฮะ
วันนี้นะครับผมฟังพี่กิตพูดแล้วสนุกสนานเฮฮาสนุกมากนะครับผม นะครับ แต่พอฟังในหนังสือหนังสืออัปเดต Plus เนี่ยครับเออผมจะหลับทุกทีเลยอะรบกวนช่วย
ฮะ
ถ้าจัดรายการเนี่ยขอประมาณแนวนี้นะครับสนุกมากเลยใช่ครับคือฟังเนี่ยโอ้โหมันมากอะฟังพี่กิตพูดแบบนี้สนุกมากเลยแต่ฟังในรายการทีไรแล้วผมหาวทุกทีเลยเอออะไรประมาณนั้นนะครับขอบคุณครับ
เอาประมาณนี้เลยนะ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวจัดให้ครับ
ใส่เต็มที่
อ่าอีกหนึ่งท่านนะครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการ กิติพงศ์และ ท่านจิตอาสาผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมวิรัต สุขเจริญครับ จากสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสวนหลวงกรุงเทพครับ เอ่อ จริงๆแล้วผมเป็นแฟน ทางวิทยุไม่มีแฟนตัวจริงนะครับเป็นแฟนหนึ่งสี่หนึ่งสี่มานานแล้วก็ได้เจอดาราในใจอย่างพี่อรุณรัตน์วสุทธิเนี่ยนะครับผมเป็นแฟนสวัสดิ์สยองขวัญนะฮะ ผมสามารถบอกได้เลยว่าผมฟังทุกเรื่องที่อัปเดตล่าสุดก็ฟังหมดแล้ว ไม่เคยฟังเรื่องอื่นนะครับสุดท้ายก็กลัวผีก็ฟังธรรมะสุดท้าย นะเอ่ออย่างเรียนอย่างนี้ครับว่า พอมาฟังวันนี้ก่อนอื่นต้องขอแสดงความชื่นชมด้วยความจริงใจว่า เอ่อ วิสัยวิสัยทัศน์ของทางหนึ่งสี่หนึ่งสี่เนี่ยแล้วก็การที่ได้มีผู้นำที่มีความเข้าใจแล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเหมือนท่านอาจารย์มิสคอฟฟิลอย่างอาจารย์มนเทียนและพี่กิติพงศ์เนี่ยผมต้องชื่นชมว่าพวกเราทุกคนรวมถึงเจ้าหน้าที่เนี่ย ได้พยายามพัฒนาให้เราเข้าถึงได้อย่างดีแล้วก็ในนามสมาชิกของสสกก็รู้สึกว่าเราเรามีแฟนเป็นแฟนของท่านอย่างเหนียวแน่นเยอะจริงๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนคือ ผมผมเองเนี่ยสนใจ Tab Radio มานานมากแต่ว่า ผมต้องเรียนตรงๆเลยว่าตั้งแต่ตั้ง Tab Radio มาไม่ไม่เคยฟังเลย เพราะผมไม่รู้วิธีการที่จะฟังอย่างไรให้เข้าถึง ทีนี้ผมเห็นว่าถ้าเป็นประโยชน์อย่างนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมครับกสทช.ที่จะ อนุญาตให้ Tab Radio ตั้งคลื่นที่มันสามารถกระจายได้ระยะไกลๆ เหมือนอย่างของวิทยุศึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยผมไม่ทราบมีหรือยังนะครับแต่ว่าในทางอินเทอร์เน็ตอย่างไรเนี่ยก็โอเคแต่ว่าต้องเรียนว่า ในส่วนสมาชิกของผมเองมีผู้สูงอายุหลายท่านที่ท่านอาจจะไม่สะดวกใช้อินเทอร์เน็ตแต่ว่าถ้าแบบมีช่องทางเข้าถึงแบบ แบบ manual แบบเดิมๆของเราเนี่ยก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่ คนอื่นที่สนใจหรือคนทั่วๆไปเองก็จะรู้ความเป็นไปของเราได้มากขึ้นแต่คิดว่าเรื่องนี้คงจะอยู่ในในวิสัยทัศน์ของท่านอยู่แล้วแต่เพียงว่าอยากจะกราบเรียนว่าเป็นมีทางไหมครับหรือมีอยู่แล้วผมจะได้ขออนุญาตที่จะสอบถามและนำเสนอนะขอบคุณครับ
นะฮะก็คงมาถึง วาระสุดท้ายอ่ามาถึง มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ไม่อยากไม่อยากถึงวาระสุดท้ายร่วมกันนะครับ นะครับก็ วันนี้นะครับนะตลอดงานในช่วงบ่ายนี้แม้จะเป็นเวลาที่ไม่มากนักนะครับแต่ว่าจะเห็นได้ว่าเราได้มาใช้เวลาร่วมกันเพื่อจะเรียนรู้แลกเปลี่ยนแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ข้อมูลต่างๆกันอย่างมากมายนะครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะ เครือข่ายหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus เนี่ยมีผู้ร่วมนะไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมใช้บริการผู้ร่วมให้บริการผู้ร่วมสนับสนุนเนี่ยมากมายนะครับถ้าผมกล่าวชื่อเนี่ยก็คงจะใช้เวลาเกินเคอร์ฟิวไปแน่นอนนะครับแต่ที่ขอ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับก็คือทางกสทช.นะครับที่ได้สนับสนุนเรามาโดยตลอดนะฮะทางกลุ่มอาสาสมัครนะครับไม่ว่าจะเป็นทางชมรมอาสาสมัครเองนะครับอาสาสมัครเพื่อนคนตาบอดนะกลุ่มต่างๆนะครับทางแฮปปี้แลนด์ทาง ทางวันบายวันของแอมเวย์นะครับแล้วก็ทาง กลุ่มสื่อนะครับที่เข้ามามาช่วยเรานะครับกลุ่มของไทย พี บี เอส นะครับทางอสมททาง ทีมงานของคุณทวีศักดิ์นะครับทาง ไหนอีกล่ะเดี๋ยว นะครับเนี่ยพอนึกแล้วนึกไม่ไม่หมดนะครับต้องขออภัยด้วยนะทางซัมซุงนะครับทางคุณ ทางทางเครือข่าย ช่วยอ่านหน่อยนะนะครับหรือว่าอีกหลายๆที่นะครับที่เข้ามาช่วยเรานะฮะทำให้เกิดงาน เป็นผลสำเร็จอย่างมากขึ้นในวันนี้นะครับน้องๆนักศึกษาที่ช่วยกันพัฒนาแอปพลิเคชันนะทีมงานของหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ทั้งหลายนะครับนะ เราหวังว่าบรรยากาศอย่างนี้จะดำเนินต่อไปนะครับแล้วก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับจะ สร้างความเข้มแข็งนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะร่วมกันขจัดความไม่รู้ให้หมดไปจากสังคมนะครับเพื่อที่จะให้สังคมของเราเนี่ยเดินหน้าไปด้วยความเป็นสังคมฐานความรู้ไม่ใช่สังคมฐานความรู้สึกอย่างที่อาจารย์มนเทียนได้เล่าให้เราฟังนะครับนะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกๆฝ่ายนะครับแล้วก็คอยติดตามความสำเร็จ ของหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ที่มาจาก ความร่วมมือร่วมใจร่วมแรงของพวกเราทุกคนนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
จบแล้ว